จะลวกสะเดา ใส่แม่ใส่น้ำเยอะไปเดี๋ยวเอาน้ำเอาทิ้งหน่อย น้ำเยอะเกิน สะเดาอยู่บนโต๊ะ ร้อนมาก เพิ่งมาถึง บ้านนอก เพิ่งมาจากโคราชทุกคน ร้อน สะเดาจะให้ดูต้นสะเดา ต้นสะเดา ข้างนอกนู่นต้นมะม่วง
บ้านนอกเลย
สะเดา ยอดสะเดา ใครชอบมั่ง บ่ขมด้วยเนาะแม่
ขมอยู่แต่ว่ามันบ่ขม
ขมนิดหน่อย
ขมนิดหน่อย
มะม่วงน้ำดอกไม้ทุกคน จะทำข้าวเหนียวมะม่วง จะลวกสะเดา เมื่อกี้ ลวกสะเดาเสร็จ แล้วก็มูนข้าวเหนียว จะทำไอ้ วุ้น โอ้ยมดกัดตูด <laughs> วุ้นข้าวเหนียวมะม่วง ไปดูคลิปของน้องเมซีมา ว่าจะทำซะหน่อย มะม่วง มันสุกแล้วมันก็ร่วง คนที่นี่เขาก็กินกันจนเบื่อแล้วเนาะ ว่าบ้านใครเขาก็มี สุกก็ร่วง เนาะ บ้านใครเขาก็มีต้นมะม่วงกันเนาะ นี่ก็ อันนี้ต้นของน้องชาย โอ้ยอดมะขาม มาบ้านนอกเนาะของกินเยอะแยะ มะขามโอ้ย เนี่ยพ่อปลูกเอาไว้นะ ขาม มะม่วงต้นนี้เก่าแก่มากเลยนะโอ้ยเหยียบมะม่วง <laughs> โอ้ยดูสิ ข้าวเหนียว มูนไว้ตะกี้ เตรียมถาดไปละ จะทำสัก2ถาด มะม่วงก็งามงามไปตลาดซื้อมาซะเยอะเลย เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวมูนใส่ถาดนี้ค่ะทุกคน
แต่ฉันต้องโหลดก่อนนะเพราะว่าฉันยังไม่มี
เสียงดังนี่นะลูก หนูเอาอะไรยัดใส่เข้าไป
ขนมค่ะ
เดี๋ยวป้าจะต้องเอาขนมเข้าไปแช่อีกเยอะเลย
อร่อยเนาะ
ไม่ได้มีช้อนตวงไม่ได้มีถ้วยตวงหรอกค่ะที่บ้าน ที่บ้านนอกเนาะ ก็กะเอาชิมเอา น้องแม่ซีบอกว่าไม่ต้องอัดข้าวเหนียวแน่นๆเพราะว่าเวลาเราเทวุ้นลงไปมันจะได้ แทรกซึมเข้าไปในข้าวเหนียว เพิ่งจะดูคลิปน้องแม่ซีเมื่อคืนนี้ พอดีตอนนั้นอยู่โคราช จะเดินทางมาบัวใหญ่จะเดินทางมาบ้านนอกเลยแวะซื้อ ทำซะเลยได้ไอเดียทำขนมไปวัด ไม่มีพิมพ์เหมือนน้องเขา ก็ทำใส่ถาดเนี่ยแล้วตัดเอา ร้อนโอ้ยเปิดพัดลมเลย ชั่ว
ว่าเขินบ่ ข้างบนไปเก็บดอกไม้อยู่ ไปก้อนดอกไม้ใช่ไหม ยอดแม่ โอ้นั่นน่ะดอกปีกขาวมันแข็ง ดอกแข็งมันแข็ง เดี๋ยวของเลย ห้องอะไรมีแต่ยอดงาม เอาดอกมัน